มาดูวิธีปักชำกิ่งหม่อนค่ะ กิ่งหม่อนพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ลูกดกนะคะ อ่า ถ้าเราตัดแต่งกิ่งบ่อยๆเนี่ย ลูกเขาก็จะออกเยอะค่ะ แต่ถ้าเราปล่อยให้ใบ ต้นสูงๆใบเยอะๆเนี่ย เขาก็จะดกใบเนาะ ลูกไม่ค่อยออก งั้นถ้าเราตัดแต่งกิ่งไว้บ่อยๆอะค่ะ เราตัดใบ อ่า ตัด ตัดกิ่งอย่างเงี้ย เขาก็จะออกลูกให้เรากินบ่อยนะคะ คราวนี้พอเราตัดกิ่งออกมาแล้วอะค่ะ ก็เลือกกิ่งที่เป็น กิ่งกลางแก่กลางอ่อนนะคะ ไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะ มันจะออก น้ำตาลเขียวๆหน่อยเนาะ อ่า กิ่งมันจะกลางๆอะค่ะ เนี่ยออกสีเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ลิดใบออก อ่า ลิดใบออกนะคะ แล้วก็ ตัดช่วงข้อประมาณถ้านับไปก็ประมาณสัก ถ้าเราจะเห็นตาของเขาเวลาเราตัดใบใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นแบบ เป็นข้อตำแหน่งของตาค่ะ สักสี่ สี่ข้อเนี่ยค่ะ อืม เวลาเขาแตกอ่ะ เขาก็จะแตกออกใบใหม่อ่ะ ตรงตาตรงนี้แหละค่ะ อืม ตรงตาตรงใบเดิมนี่แหละ ค่ะ แต่เราต้องตัดใบออกให้หมดนะคะ อ่า ตัดใบออกให้หมดเลย เนาะ ก็ตัดเป็นเนี่ยค่ะ เป็นท่อนๆไว้ แล้วเราก็ เอาไปปักชำค่ะ ง่ายมากเลย นะคะ วิธีการปักชำ กิ่งหม่อนเนี่ย ติดง่าย เนาะ แล้วก็ดูแลไม่ยากเลยค่ะ นะคะ เราลิดใบออกให้หมดแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆ อ่า สักสี่ตา สี่ข้อตาแบบนี้นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แล้วก็ตัดตัดเป็นท่อนๆ เขาก็จะออกตรงขอบตา เอ่อ บริเวณตานี่แหละค่ะ แล้วเราเตรียมดินใส่ถุงไว้ อันนี้ก็จะ เป็นดินเดิมเนาะ ที่เราปลูกอย่างอื่นแล้วเราเอา อ่า มันมีดินเก่าอยู่อะค่ะ อ่า เราก็มาปรุงใหม่แล้วเราก็ นะคะ เสียบไปกับถุงดำแบบเนี้ย แล้วก็รดน้ำดูแลปกติ นะคะ แล้วพอเขาแตกใบงามเนาะ เราค่อยเอาไป ลงถุงดำใหญ่ก็ได้ หรือเอาไปลงปลูกก็ได้หมดเลยค่ะ อันนี้เราชำไว้ก่อน เพราะว่าเราตัดแต่งทีนึงก็เยอะนะคะ ก็เสียดายเนาะ เอาไปทิ้งนะคะ ถุงไหน เอ่อ ถ้าเกิดว่ากิ่งเล็กๆนะ ก็เสียบ สองกิ่งก็ได้นะคะ